ปี สองพันยี่สิบสี่ อำเภอแม่อายนับเป็นหนึ่งในที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัดเชียงใหม่ พึ่งพาเม็ดเงินจากกิจกรรมทางน้ำและความสวยงามของธรรมชาติ แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว หลังจากเกิดเหตุน้ำท่วมฉับพลันและดินสไลด์ นับจากนั้นเป็นต้นมาการท่องเที่ยวทรุดตัวอย่างหนัก เกษตรกรเสียหายนับไม่ถ้วน และแม่น้ำกกไม่ปลอดภัยอีกต่อไป เนื่องจากสิ่งที่ปกคลุมชุมชนท่าตอนในช่วงเวลานั้นไม่ใช่น้ำหรือดินจากแม่น้ำกกทั่วไป แต่คือโคลนพิษ มีข้อสันนิษฐานว่าเป็นเหตุจากเหมืองต้นน้ำในเมียนมานำไปสู่การทำลายหน้าดินจนประสิทธิภาพในการดูดซับน้ำหายไปทำให้ตะกอนโคลนไหลลงมาพร้อมกับน้ำส่งผลให้โลหะหนักปนเปื้อนกับดิน ข้อสันนิษฐานนี้สอดคล้องกับข้อมูลจาก Stimson Center สถาบันคลังสมองจากกรุงวอชิงตันดีซีของสหรัฐเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ระบุว่าจากทั้งหมด สองพันสี่ร้อยยี่สิบ เหมืองในเมียนมา ลาว และกัมพูชา จำนวนมากเป็นเหมืองที่ผิดกฎหมายและขาดการควบคุม อาจกำลังปล่อยสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อชีวิต อย่างไซยาไนด์และปรอทลงสู่แหล่งน้ำ ในปัจจุบันมีอยู่ทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด เหมืองที่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นเหมืองแร่หายากหรือ rare earth และตั้งอยู่ตามแนวของแม่น้ำโขง ทีมนักวิจัยใช้การวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียม และสามารถระบุที่ตั้งของเหมืองได้อย่างชัดเจน นี่นับเป็นครั้งแรกที่มีการจัดทำแผนที่เหมืองแร่หายากในภูมิภาคที่ครอบคลุมมากที่สุด รวมถึงเหมืองแร่ในชั้นตะกอน สามร้อยหกสิบหก แห่ง เหมืองแบบกองสินแร่ สามร้อยห้าสิบเก้า แห่ง และเหมืองแร่หายากดังกล่าว เนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่ของลุ่มน้ำโขง ขาดการกำกับดูแลจากกฎหมายและข้อบังคับในระดับชาติ แหล่งน้ำที่ชาวไทยพึ่งพามาช้านานจึงกลายเป็นเป้าหมายของการดำเนินการที่ขาดการควบคุมอย่างจริงจัง ผลการตรวจสอบของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงและมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พบสารหนูในลุ่มแม่น้ำกกในปริมาณสูงกว่ามาตรฐานมาก ขณะที่ผลตรวจของหน่วยงานรัฐยืนยันว่าไม่เกินเกณฑ์หรือสูงกว่าเกณฑ์เล็กน้อยในหลายกรณี และนี่คือเสียงจากชุมชนท่าตอน อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ที่ต้องเผชิญผลกระทบโดยตรงในทุกมิติของชีวิต
อย่างคนแก่อย่างกับพ่อเนาะทำการเกษตรตอนเนี้ยไม่รู้ว่าพ่อจะไปขายให้ใคร ถ้ามันมีสารพิษขึ้นมา เออพ่อปลูกหมากม่วง พ่อปลูกข้าว พ่อปลูกกระเทียม กระเทียมแดงกระเทียมขาว ถั่วหมากพริกไอ้พริกเนาะนะ ไอ้เนี่ยถ้ามันเจอปุ๊บแล้วพ่อจะไปขายอะไรต่อไปแล้วผมจะเอาอะไรมากินอ่ะ
แร่หายากจากเมียนมามักถูกขุดในพื้นที่ชายแดนที่รัฐคชินและรัฐฉาน จากนั้นนำไปแปรรูปเบื้องต้นและขนส่งข้ามพรมแดนไปยังจีน เพื่อส่งไปโรงงานแปรรูปขนาดใหญ่ต่อไป ในปัจจุบันจีนครองส่วนแบ่งการแปรรูปแร่หายากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลก และนำเข้าแร่หายากจากเมียนมารวม หนึ่งหมื่น สองพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เมตริกตัน ในช่วง ห้า เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบห้า ตามข้อมูลจากศุลกากรจีน การขนส่งดังกล่าวมักไม่ชอบด้วยกฎหมาย เนื่องจากเมียนมาระงับการส่งออกตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แต่หลังรัฐประหารปี สองพันยี่สิบเอ็ด การขนส่งเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ภายใต้การควบคุมของกองทัพเอกราชคาชิน หรือ เค ไอ เอ กลุ่มชาติพันธุ์ติดอาวุธ ในฐานะผู้เล่นหลักในอุตสาหกรรมแร่หายากของโลก จีนยังคงพึ่งพาเหมืองในเมียนมาเป็นส่วนสำคัญของห่วงโซ่อุปทานแร่หายากของทั้งโลก ทันโลกกับ Thai PBS ซักถามจางเจี้ยนเหวย เอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยว่าในปัจจุบันจีนมีการติดตามตรวจสอบผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม หรือการประเมินร่วมกับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ได้รับผลกระทบหรือไม่
可以说中中国不仅仅是呃这个在国内啊，在注重发展，啊，同时注重刚才讲人与自然的和谐共生，同时也在跟国际社会广泛的合作。呃，我们跟很多国家分享我们的在环境治理方面的经验，因为我们始终认为这个地球村是全人类的，我们要大家一起来努力，来保护好地球村。在环境治理方面，我们跟泰国方面也有很多的合作。下一步我们还会在这方面加大合作的力度。
ขณะเดียวกันข้อมูลของ Stimson Center ยังมีข้อจำกัดที่ต้องตั้งคำถาม ผู้จัดทำระบุว่าแผนที่เหมืองทั้งหมดจัดทำขึ้นจากการวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียมเป็นหลักไม่มีการลงตรวจสอบภาคสนามในทุกพื้นที่ นอกจากนี้ถ้อยแถลงของผู้จัดทำระบุชัดถึงความคาดหวังให้สื่อมวลชนท้องถิ่นทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงเพื่อผลักดันแรงกดดันเชิงนโยบายในภูมิภาคผ่านข้อมูลเชิงเทคนิคในการขับเคลื่อนวาระทางการเมืองระหว่างประเทศ แต่ข้อเท็จจริงคือมลพิษข้ามพรมแดนกำลังกัดกร่อนระบบนิเวศและความเป็นอยู่ของชุมชนในบ้านของเราจริง เสียงเรียกร้องเพื่อผลักดันให้มีการตรวจสอบและติดตามผลกระทบจึงดังขึ้น ก่อนที่มันจะทำลายอนาคตของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สุขสดชื่น สุขสมจิต Thai PBS รายงาน